สวัสดีตอนเย็นนะคะทุกคนวันนี้นะคะแม่น้องเรก็เข้าสวนผักนะคะก็ หันมาเจอนะคะดอกข่านะคะนี่นะคะ ดอกข่านะคะ แม่น้องเรก็ยังมีปลาช่อนอยู่นะคะก็เดี๋ยวแม่น้องเรจะพาทุกคนไปแกงปลานะคะ นี่นะคะ ข่าอ่อนด้านล่างก็มีด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวแม่น้องเรก็จะขุดข่าอ่อนก่อนนะคะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้แม่น้องเรก็ได้ข่าอ่อนนะคะแล้วก็ดอกข่านะคะได้มาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวแม่น้องเรจะพาทุกคนไปเก็บ ยอดของผักติ้วนะคะเดี๋ยวนำมาแกงใส่ปลากันนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนก็เป็น ยอดผักติ้วนะคะนี่นะคะก็อาจจะสูงไปเดี๋ยวแม่น้องเรจะเดี๋ยวแม่น้องเรจะโน้มกิ่งลงมาก่อนนะคะ นี่นะคะต้นนี้อีกหนึ่งต้นนะคะ แม่น้องเรก็เก็บจากต้นนี้ด้วยนะคะก็เก็บเสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่นะคะทุกคน ก็เป็น ยอดผักติ้วนะคะนี่นะคะ ก็เกือบจะแก่นะคะแต่ก็ยังอ่อนอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวแม่น้องเรจะพาทุกคนไปเก็บข่าอ่อนเพิ่มนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็มาเก็บข่าอ่อนฝั่งนี้อีกนะคะเพราะว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งของบ้านพี่สาวนะคะทุกคน นี่นะคะก็จะรกๆหน่อยนะคะ ต้นเขาเยอะนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะแม่น้องเรก็เก็บมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะก็ดอกข่าของเรานะคะ แล้วก็เตรียมนะคะให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ ปลาก็เรียบร้อยนะคะก็เดี๋ยวเราไปแกงปลากันเลยนะคะทุกคน ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะเติมน้ำในหม้อนะคะเปิดไฟนะคะ จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่รสดีลงไปค่ะ จากนั้นนะคะนี่นะคะ กระเทียมหอมแดง ข่าอ่อนตะไคร้นะคะพริกสดนะคะแม่น้องเรก็ใส่ไปเลยค่ะ
และก็ต้มไว้จนน้ำเดือดนะคะทุกคน
เนี่ยนะคะก่อนเดือดแม่น้องเรจะขอใส่ ซีอิ๊วขาวนะคะทุกคนเนี่ยนะคะใส่ลงไปด้วยนะคะ เนี่ยนะคะตอนนี้เดือดแล้วนะคะเราก็ใส่ปลาลงไปนะคะ เนี่ยนะคะปลาของเราที่เตรียมไว้นะคะใส่ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะใส่ปลาลงไปแล้วนะคะ นี่นะคะจากนั้นนะคะ ดอกข่านะคะเราก็ใส่ลงไปนะคะ จากนั้นนะคะก็ใบผักติ้วนะคะนี่นะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ต้มทิ้งไว้ไปก่อนนะคะทุกคน นี่นะคะต้มมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะก็ใส่ปลาร้าลงไปนะคะ แม่น้องเรก็เลือกใช้เป็นปลาร้าสับนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะทุกคนตอนนี้ก็มีลมแรงมากๆเลยนะคะ แก๊สแม่น้องเรก็โดนลมนะคะก็จะทำให้เดือดช้านะคะ เนี่ยนะคะแล้วเดี๋ยวแม่น้องเรจะ มาใส่ผงชูรสนะคะทุกคน เนี่ยนะคะใส่ลงไปนะคะ จากนั้นนะคะใบกระเพรานะคะแม่น้องเรก็ไปเก็บมาแล้วนะคะเมื่อกี้นะคะ ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เนี่ยนะคะเราก็ใส่ใบกระเพราลงไปเลยค่ะ แม่น้องเรก็เพิ่งไปเก็บมาเมื่อกี้เลยนะคะทุกคนตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ ก็แล้วก็ตอนนี้เริ่มมีฝนลงเม็ดแล้วค่ะ ฟ้าร้องด้วยนะคะ นี่นะคะใส่ลงไปแล้วก็กดๆลงนะคะให้เขาจมน้ำแกงนะคะทุกคน เนี่ยนะคะ แม่น้องเรแกงใส่พริกเป็นลูกโดดนะคะ ก็เพราะว่าเผื่อเด็กๆทานด้วยนะคะทุกคน นี่นะคะ แม่น้องเรก็จะรอให้เดือดอีกสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้แกงก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ
เดี๋ยวแม่น้องเรไปตักใส่ถ้วยนะคะ
ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมแม่น้องเรนะคะ ฝากกดไลค์ เป็นกำลังใจให้แม่น้องเรด้วยนะคะ นะคะตอนนี้นะคะ แกงปลาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาทาน ข้าวเย็นกับแกงปลาบ้านๆนะคะ ใส่ยอดส้มผักติ้วนะคะเนี่ยนะคะทุกคน เดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่น้องเรต้องขอตัวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ